สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายสวนเหมือนเดิมนะฮะ สองคนกับลุงศรีนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนคนละรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็ แดดนะฮะเป็นเปียกนะฮะ ตรงควันขึ้นก็ เป็นที่เผาถ่านนะครับ เขาทำถ่านนะครับ ก็เศษไม้เป็นไม้ยูคานะครับ ก็ไม้ลำไยนะครับที่สวนนะครับ ที่ ต้นที่ตายไปแล้วนะครับ ต้นลำไยนะฮะน่าเสียดายนะครับ ลุงศรีก็มาถึงนี่แล้วนะฮะ ก็จะมาจุด จะมารอบตรงนี้นะฮะ ตรงโคนนะฮะ <coughs> มาแล้วนะครับ เริ่มใหม่แล้วนะครับ ถ่ายประมาณสามชั่วโมงนะครับ น่าจะเสร็จนะครับ สองคนนะครับ ถ้าคนเดียวก็ทั้งวันนะครับ ก็สลับกันนะครับสลับกันแดด ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ สวยมากนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนิโกนะฮะ สีเหลืองๆนะครับกำแพงข้างสวนลุงศรีนั่นเองนะครับ คุณแม่ก็เข้าไปทำความสะอาดช่วยพี่นานะครับ วันนี้ ทำความสะอาดต้อนรับแขกนะฮะที่มาเยือนนะครับ เด็กๆเห็นก็น่าจะดีใจนะครับ คนคนนี้นะฮะแขกที่มาเยือนนะครับ วันนี้ลุงศรีใส่เสื้อแขนยาวนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้ใส่นะฮะเพราะว่า มันอึดอัดนะฮะ ไปแล้วนะครับ เพราะว่าหญ้าตรงนี้นะฮะขึ้นมาอย่างเขียวเลย ถ่ายนึกว่าจะตายนะฮะ ที่ไหนได้นะฮะโดนฝน นะครับ หญ้าขึ้นเลย ของพี่นาก็เหมือนกันนะฮะ ร่องมันสำปะหลัง หญ้าขึ้นนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ มีคนมาถาม ซื้อนะฮะดินตรงนี้นะฮะเพราะว่า ผมไม่ขายนะครับ นิโกเขาอยากซื้อต่อนะครับผมก็ไม่ขายนะฮะ เพราะว่าตรงนี้นะในอนาคตนะครับ น่าจะเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าก็มาถึงนะครับ ในอนาคตนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะเงียบดีนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ อยู่กลางหมู่บ้านนะฮะโอ้ยได้ยินแต่เสียงรถ อืม ตอนนี้ก็คันล้อนะกลัวล้อหลุดนะฮะ ล้อหลวมนะฮะ แปรนานล้อจะหลวมนะฮะ ตัวนี้นะฮะ คูโบต้า อาร์ ที นะครับ ร้อยสิบนะครับ
เราไถเลยไปทั้งนี้ก่อน เอ๊ะเบิกนี่แหละ
แรงนะฮะสิบเอ็ดแรงนะครับ โคตรแรงนะครับ
มัดมันทึกหูมันนึ่ง
เราต้องขับแบบชำนาญนะฮะ ทำเก้งๆกังกะกังกะนะฮะไม่ได้นะครับ เขาจะทำให้เรา เจ็บได้นะครับ
ก้มแล้วบุเข้าก้มมันแม่โคนเนาะ
ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับ ทุกท่าน ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ เจอกันใหม่นะครับที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ